ผู้ละคนบ่มีเพื่อนท่านบ้านทองเลย
สวัสดีครับปู่มาแล้วนะครับมื้อนี้ค่ำๆวันที่ห้านะครับ
เพราะความคิดผิด
ไปฟังกันจากทางช่องเสี่ยเอกเลยครับไปฟังกันครับผม
เพราะความบ่ ยับยั้งชั่งใจแต่ของบ่หูจักบาปบุญคุ้มโทษบ่หูจักคุ้มคู่บาอาจารย์บ่หูจักคุ้มพ่อคุ้มแม่ ว่าแต่แต่ของที่ห่างถึงไม่ไปไปเห็นพ่อแม่ป่วยก็ขี้อยากขี้ง่ายบ่อยากจับอยากไหว อืม นั่นน่ะจำไว้เป็นจุดเรื่องแล้วเออจำไว้เป็นคติสอนอ๋อมันคือเป็นจังสีอีพ่อลูกร้านกองก้นกูจูดมาค่ะ ยังไม่ถึงเวลาลูก ถึงเวลาเดี๋ยวพ่อให้เอง อืม ค่อยเป็นค่อยไปด้วยบุญทิ้งท่านของเราแล้วลูกเรา
จ้า
ไม่ต้องคิด น้อยใจ ในโชคชะตาวาสนา ว่าต้องไปน้อยใจแล้วลูกเรา มันยังพอถึงเวลาเฮา ถึงเวลาพอสิโชคเขาเองแต่ว่าสำหรับวันที่เก้ามีรางวัลใหญ่แล้วลูกเนาะ วันที่เก้ามีรางวัลใหญ่นะ ใครจะเป็นคนโชคดี ยังไงนี่มีว่ามีมีแล้ว คนอยู่ในบริเวณแห่งนี้มี วันที่เก้ามีแล้วเรา ได้รับรางวัลใหญ่เห็นไหมรางวัลที่สามก็แกล้งมาแล้วรางวัลที่สี่ก็แกล้งมาแล้วรางวัลที่ห้าก็แกล้งมาแล้ว รางวัลที่สองก็ยังแกล้งมาเลยวันนี้เรียบร้อยเห็นไหม
จ้า
พ่อพูดถูกต้องไหม งวดหน้ามีรางวัลใหญ่ใช่ไหมน้อง คนคนนั้นจะเป็นใคร
แตงโม
เออเออ โอ้ยพอเอ้ยเอากองเงาใช่ทางว่าทัน โต๊ะกองเงาใช้ฉันด้วย อืม จะได้แข่งไหม
จ้า
ถึงนี้คนได้แข่งด้วยนะ พ่อบอกค่ายตัวเดียวได้บอกนะ เพื่อถึงวันวันที่ถึงหาวันถึงวันก่อนบอกค่ายตัวเดียวเท่าบอก อืม โอเคไหมอีนางฟังก่อน
โอเคจ้ะปู่
บอกตัวเดียวใช่ไหม
จ้า
บอกตัวเดียวใช่ไหม เอารางวัลที่หนึ่งใช่ไหมบอกตัวเดียวใช่ไหม
เอาเลขท้ายสองตัวเลย
เลขท้ายสองตัวเขาเรียกเลขท้ายสองตัวไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง
จ้า
เอาตัวเดียว
จ้า
ไม่ใช่สองตัวตัวเดียว เอาตัวเดียวนะบุตรเนาะ เอาตัวเดียวไปเชียงสักอันต้อง
จ้า
รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้ามนะ ห้ามเอาคนสวยมาอีกวัน ไม่งั้นจะเจอกับคนหล่อนะ แต่บอกให้ ไม่ปราณีนะว่านี้ แต่ว่าพ่อไม่บอกนะไม่ปราณีใครนะ เก้าตัวเดียว เก้าตัวเดียว เก็บไปคิดเป็นการว่าห้ามถามนะว่าข้างหน้าหรือข้างหลัง ห้ามคิดในใจด้วยพิจารณาเอง บอกได้แค่นี้ เป้าตัวเดียวว่าพอ มัน เพราะว่าพอว่าท่านบอกเลยพอถือบอกว่าไม่คิด
เอาตัวเดียวเลยนะปู่
เต้าเดียวไปแล้วเก้าตัวเดียว
ครับผม
มันยังงานไว้ว่าว่าหาให้
แม่นปู่
ยาวไปเอาหามันหลายเดียวหลายมัน
อืม
เก้าตัวเดียวไปแล้ว ช่วยถึงหาดวันที่คิดหาว่าทาง ผู้ถาผู้ข้องไอ้พอตังว่าดู เก้าตัวเดียวให้มันแล้วมันจบให้มันจบมันถึง เก้าตัวเดียวให้จังไรก็ชื่อได้ ท่านถือว่าได้ได้พอได้ไปนักถือว่าได้พนันกับพ่อหรือว่าเสือ พนันขันแข่งกับพ่อว่า ใครจะพนันกับพ่อ มาหาเฮงพนันไหม
ครับผม
พนันไหมว่ามีเก้า พนันกี่บาท พนันกี่บาท
เก้าสิบบาทครับ
พนันเก้าสิบใช่ไหม
ครับ
อีนักกว่ากี่บาท
เจ็ดสิบบาทปู่
เออ อีนักเราเก็บกี่บาท
หกสิบห้าบาทปู่
เอา เอาอีกแล้ว โอ้ โอ้โอ้ แม่แต่โตก็ เลี้ยงเรารวย
เก้าสิบเอ็ดบาทปู่
เก้าสิบเอ็ด อีนางแตงโม
เก้าบาทหนึ่งปู่
เก้าบาทนึง มือเอาเก้าบาทนึง
เก้าบาทหนึ่ง
โอ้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  มือแปดแปด อีนางนั่งได้
เจ็ดสิบเก้าปู่
น้ำมันกูข้านเติม เก้าสิบเอ็ดเติมแล้วรวยเติมแล้วรวย เขารวยหมดถือหมดแรงกูเป็นผู้ถูก No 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 อีนางร่างใหญ่เอ็ดเก้า no ไม่ผ่าน ดิ้งแล้วรวย เป็นชุด no อืม ชักมา ว่าคือว่าจังสัน โน่จังไหนคือโน่ มีสูตรใหม่ไหมพ่อโน่อื้อมีหรือว่า ทำไมไม่โนไปเลย ทำไมไม่โนอื้อ นั่นแหละ เป็นปัญหา แล้วจะเฉลยวันที่สิบห้า อันนี้คิดเป็นการบ้านไปก่อนพลางพลางว้ายพลางพลาง
ครับ
พลางพลางพอวันที่เก่าเขาถือว่าเราได้
อืม
แล้วตาดีมืออื่นกับสีพ่อวอเราได้พา
เริ่มแล้วปู่มื้ออื่นนี่
นั่นนะ ว่างหันว่าสินั่งนิ่งผู้ขายลอตเตอรี่อยู่ว่าค่ะ เริ่มใจดีเราได้พอบาท
ก็ซื้อ
เริ่มยืมเงินได้เราได้พอว่าค่ะ
ก็ซื้อวันที่เก้าแล้วปู่
เริ่มแล้วว่ะ
อืมแม่นปู่ตาจะให้ซื้อวันที่เก้า
ครับปู่ครับ
ก็ถือวันที่เก้าเขาจะมีรางวัลก็ยังบอกแล้วไง
ครับ
วันที่เก้าพอถึงมืออื่นไหนบ่วันที่เก้าพอถือวันที่สิบแล้ววันที่เก้าก็ยังว่า พอถือสิบเอ็ดได้ว่าก็ยังว่าวันที่เก้า คุณรังคมรำได้เลยพอ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามอะไรว่าก็ยังว่าวันที่เก้า พอที่หาคืออะไรว่าได้ก็ยังว่า วันที่สิบหาพ่อก็บอกเนาะไม่บอก
อ่า
นั่นล่ะเพราะฉะนั้นพิจารณาด่วนพิจารณาด่วน พิจารณาด่วนนะ ได้หรือเปล่าใจเย็นเพราะว่ายังไม่ถึงวันที่เก้ากับวันที่สิบห้าเก้ากับสิบห้า ห้ากับสิบเก้าเก้ากับสิบห้าไม่แค่นั้นเอ๊ะไม่มีอะไรมากมายให้คิด ปวดหัวปวดหมอง ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ตัวเลขไม่มีหลายตัวหรอก ว่านี้เอารางวัลเดียวเดียวโดโดไปเลย ให้มันได้แข่งแข่งให้มันชะใจ ชะใจลูกหลานหมด ว่าหันกอกก้นกูจูตีตีตายหมด กองก้นแต่ว่าผู้โชคกับนี่หลาย ไม่ผู้โชคดี หลายรางวัลด้วยกันแต่ไม่ได้ถูกหมดบ้านนะ ถูกเกือบหมดเฉยๆ พอถูกกินตั้งแล้วว่าฉันว่า กาหูรู้ว่าถูกกินก็ทำใจหัวใจดอกหมดแล้วว่าพ่อ ว่าถึงว่าว่าถูกหลายดอกพอ ฟังความอีพอ คือจักหาบาทคิดว่าเออก็คือตามนี่ตามเกิดมันมาลูก แล้วไปชื่อเกินตัวมันไม่ได้เข้าใจไหม ตามที่ชะตาวาสนาของเจ้าของ ฝากไว้หาเราที่ไปเบิกเก็บก่อนเขากลับว่าหาติ๊กตก ฝากไว้หนึ่งร้อยเบิกมาห้าสิบก็ยังว่าใครไหนเนาะมันก็ยังเหลือ เหลือส่วนบุญ
ปู
เหลือแบ่งกินแบ่งทานมีอะไรบ้าง
ก็จะมีว่านางขาแล้วปู
กูมาแล้วว่าแต่อีนั่งก็ก็ก็ว่าแต่ทักมา มาเท่าเหรอ
มาแล้วปู
เอากระดาษมาก็จะได้ยินนี่ เอาทำมาพร้อม เอาทานมานะ เอาทานมาเขียนที่ดำๆ
ปู ตามที่
เขียนเป็นว่าเราเขียนเป็น
เอาที่ที่แดงๆปู
เขียนตั้งไหน เขียนตั้งไหนเขียนเลย เขียนตั้งไหนเนาะว่า เอาท้องตกมา
จ้า
ไปนั่งกองกอน เขียนท้องตัว
ลูกหลานขอโทษเด้อปู่
เฮ็ดจังไหนเนาะหวานมองไหนมองเขียนบอก
จ้าเขียนแล้ว
กระดาษนี่บอก
จ้า
เอาเก็บหนัง
ลูกหลานเพิ่นปู
เอาออกไปเนี่ย
ออกแล้วจ้าปู่
เขียนออกไป
ออกแล้วจ้า
เฮ็ดจังกี่วะ มันมันเป็นตัวไหนวะ
ปีนปีนแล้วนี่ปู่
มันเขียนจังไหนเลย
ครับ ชัดเจนแล้วครับปู
เขียนทางไหน
เจ็ดศูนย์เนาะปู่เนาะ
เจ็ดศูนย์นะปูเนาะ
เบิ่งทางไหน
ต้องปีนเบิ่งสิปู่ก็สิเบิ่งเป็น
ครับผม
มันเขียนทางปีนว่าจัง
ครับ
ตีลังกาเบิ่ง
อ่า
ศูนย์เจ็ด
พิจารณาญาณนะครับเด้อ
อ๋อ ว่าเคยเขียนหนังสือจักเรียกเขียนทางนี้
เอาปู่สิ
พิจารณา
พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
นี่จะเคยบอก
สาธุสาธุสาธุเด้อปู
เออเอาได้แล้ว
สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานกราบขอโทษเด้อ
ครับ
ว่าได้บอกได้เจ้าป่า
ปู่เด้ อ
สาธุสาธุ
จ้า
ว่ากันไปเอา
ปู ครับครับ
จ้า
จ้าปู่
เขียนให้ถึงใจเจ้าป่า
ครับผม
ไม่ได้บอก
ดูค่ะ
เขียนจังที่ว่าเคยเห็นจักคือ ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรก เขียนหนังสือเป็นหนังสือเขียนข้างหลังมาจาก มาหูปากงอเขียนตรง อืม อืม เดี๋ยวคอยดูนะ คนขายลอตเตอรี่จะหนาวนะ เดี๋ยวจะหนาวนะอืม อืม
เด็ดออก
เออ
เด็ดออกเด็ดออก พิจารณาค่ะเด้อ
ฮะ ได้ไปเลย
ค่ะปู่
ได้แล้วครับ
ได้ได้จะได้กินบ้างน้ำบักข้าวว่ะ เขาจะได้บูชาเขาเขานัด
ขอบคุณนะ
อ้าวนั่นแหละกินหลายได้ว่ะ
ปู
เออจังทีจังไหนขาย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  ยังไม่บอกนะ แค่เขียนเล่นเฉยๆ
ครับ
แค่ แค่ ที่เอาว่าเอากระบวย คันว่าเอาเสียไปแลกเลขได้ โอ้ยเนาะมาตั้งใจเขียนได้เลยทางเนาะ
ตั้งเลยปู
ว่าอกว่าอังหลายได้น้ำลูกน้ำหลาน บอกผู้หนึ่งยังผู้หนึ่งไรบ่ เออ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 ปวดหัว
ต้องเลยปู่
ปวดหัว เอาเท่านี้ละไปท้องมาคักคักคัก
เอาปู่ ปู่ปู่ เอฟซีเอฟ
มาหนัง
ซี ถวายวันพ่อนำกันเบิดทุกช่อง
เออ
อยากอวยให้ปู่อวยพรมาซั่นบ่ปู่
เออวันพ่อแห่งชาตินะลูกเนาะเอาคุณครูบาอาจารย์ข้าตาบะนะลูกเนาะ
จ้า
เอาให้ลูกหลานไม่ถูกไม่ด่าไม่ถูกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงนะลูกเนาะที่ไหนว่าดับว่าดีที่ไหน เป็นการรักที่นี่ในครอบครัวให้พัดให้พายออกแล้วลูกเด้อให้วิแต่สิ่งดีๆเข้ามา ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาให้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อให้ผู้ดีเป็นทุกข์ ให้ครอบครัวดูเด่นเป็นทุกข์ทุกผู้ทุกคนอืมเครื่องเด็กพอว่าท่านบอกได้ลูกเด้อเออจังขาเอาเออ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
จังขาเอาไว้ที่คิดหาเอาเรื่องดีไม่แห้ง
พิจารณาดูนะคะ
ไม่เถอะไม่รับไม่เถอะไม่หวานทุกผู้ทุกคนเอาเราเราด้วยด้วยแล้วลูกเด้อ
สาธ
เอาเอาดูดีไม่แห้ง
ุ เฮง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 ค่ะ ค่ะพิจารณาดูค่ะ
สาธุสาธุครับ
สวัสดีค่ะ
นอกจากว่ามาส่งเหล็กแล้ว
เนี่ย
อืม
เด็กครบสุดเลย
เลขที่อีกแล้วเม็ดเลขที่
เอาอีกแล้วอืม
โอ้เจ็ดศูนย์ด้วยพี่น้องเอฟ ซี ครับ ไปจับไปหาไปเด้อครับเด้อ
อืม
นี่แหละค่ะ
แอปก็ได้ยินอยู่นะเมื่อกี้นี้ว่าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมแต่
อืม
เนี่ย
ช็อตเด็ดนะครับแม่คู่หยิบมาแล้วนะครับเนาะ
แต่ไม่ใช่ได้ยินหรอกเขียน อืม
มื้อนี้วันที่ห้านะครับเนาะ
อ่าวันวันดีด้วยนะ
วันที่ห้า
วันที่ห้าธันวาครับผม
วันที่ห้า เย็บงวดแรกแหกหมาน
ครับ
ครับผม
แม่คู่เพิ่นก็หยิบมาแล้วนะครับเด้องวดนี้ครับผมเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะเนี่ย
ขึ้นมาอีก
เจ็ดศูนย์ครับผม
ได้ได้ได้ครบแล้วค่ะเพราะว่ามาใหม่นะคะห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
ครับผม
ค่ะได้ห้าชุดเลย
วันครบรอบนะครับ
ครบรอบพอดี
ครับฝากกดไลค์กดแชร์เสียพวกเราด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อืม